ຈົກ ໜຶ່ງ ສອງ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10. ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຍິนดีຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງน้องชายหล้าอีกแล้วเนาะพี่น้อง มาพบกับพ้อกับน้องชายหล้าในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็กลับมาอยู่ที่เฮือนหลังงามๆ พี่น้องเอ้ย หลังที่น้องหล้าได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง ก็เป็นเฮือนของน้องยืนเองพี่น้องเอ้ย กลับมาตั้งเสาพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นได้เกาะกระเทิบออกมา งานทางเพิ่นก็เพิ่นได้หยุดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อยากเร่งให้ทางนี้แล้วแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากเฮ็ดให้เพิ่นแล้ว แล้วก็ให้เพิ่นได้ขึ้นนอนอยู่ไวๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ให้เพิ่นขึ้นเฮือน ถ้าแล้วก็เสร็จสิ้นก็ได้ แล้วก็ให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงฝนตกเนาะ เพิ่นก็สิบ่มีบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย มันก็สิเปียกเนาะ บ่อนอยู่บ่อนนอน กระตูบน้อยเพิ่นก็ได้ ตอนนี้ก็น้องชายหล้าก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็แล้วกันเนาะ ก็สิประมาณ 1 มื้อหรือ 2 มื้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย อย่างช้าก็ 2 มื้อเนาะ เฮาก็ออกมานี่ก็ได้ ไปพี่น้อง ไปทักทายสบายดีทางทีมงานกันเฮาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดหว่างหนึ่งเลยแหละพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็ดำเนินการลุยเวียกเลยพี่น้องเอ้ย ไป โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเข้าไปทักทายสบายดีทางทีมงานเฮาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โอ้ ท้องฟ้าก็ได้พี่น้องเอ้ย ใสสะอาดงามตาดีเนาะ ฮะ พี่น้องเอ้ย ทางพ่อกำลังแทกเบิ่งเสาอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ สบายดีพ่อ
สบายดี
ประมาณจักแມັດพ่อเสานี่
3 แม็ด 50.
โอ้ ประมาณ 3 แມັດปลายพี่น้องเอ้ย 3 แม็ด 50 เนาะ โดย ถือว่าสูงพอสมควรพี่น้องเอ้ย แต่ก็เฮาเกาะกระเทิบลงมาแบบ เกาะแบบใดพ่อนี่นะ
ก็เປັນเฮือนอันน้องทง.
อ๋อ ก็แบบเฮ็ดบ่อนน้ำใส่คาตกไหลออนมาฮอดทางຮົ້ວນີ້ບໍ່?
โดย.
โอ้ พี่น้องเอ้ย แบบกระเทิบลงมาแบบซี้เนาะ
โดย โดย.
พี่น้องเอ้ย ก็ถ้ามื้อนี้ก็มาก็ดำเนินการเฮ็ดขั้นตอนใดแน่ๆ พ่อ ขั้นแรกก็ได้
ตั้งเสาเลย.
อ๋อ ถือว่าจับระดับอีหยังเรียบร้อยเบิดแล้วบ่?
ขุดขุมจับระดับก็ตั้งเสาเลย.
ไปพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งทางในกันก่อน ลองพ่อลองเช็คเบิ่งดู ไม้หยังครบเบิดแล้วบ่?
ຄົບ ໜ້າຈະຄົບຢູ່ ເພາະວ່າ
ໜ້າຈະຄົບບໍ່? ທາງພໍ່ເປັນຄົນສ້າງເອງເນາະ ກະນັບເບິ່ງ ຢ້ານມັນເພິ່ນເອົາມາບໍ່ຄົບຫຍັງນະ ໜ້າຈະຄົບຢູ່ ເບິ່ງໄມ້ຫຼາຍຢູ່ເນາະ.
20 ເຊັນ.
20 ເຊັນບໍ່ໄມ້ຂາວນີ້? 20 ເຊັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄມ້ຂາວຖືວ່າຫຼາຍພໍສົມຄວນ. ນ້ອງຫຼ້າຫາຂົນອອກຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າມັນ ເພິ່ນເອົາໄວ້ໃນຫັ້ນເນາະ ກໍເລີຍເອົາອອກມາ ມັນເກະກະບ່ອນເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືຊິເລິກໜ້ອຍ.
ຜູ້ໃດເນາະນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນ້ອງດາວບໍ່ ຫຼືວ່ານ້ອງເຕທອງນີ້? ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າເນາະ ນ້ອງເຕທອງບໍ່ນີ້? ເກີດແຕ່ງໂຕຄັກແທ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຫັນຮອດຕາ <laughs> ຜິດຄັກຜິດແນ່ກະເດາະນີ້. ກັບມາຢູ່ເຮືອນນ້ອງຍືນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ທາງພຸ້ນກໍໄດ້ຢຸດກ່ອນເນາະ ກໍເລີຍມາລຸຍທາງນີ້ໃຫ້ມັນແລ້ວກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຈະກັບໄປທາງພຸ້ນ ກຳລັງຂຸດຕີນເສົາຢູ່ທາງນີ້ກໍໄດ້ ຂຸດຫຼຸມບ່ອນຊິສ້າງຕັ້ງເສົາເນາະ. ດຽວນ້ອງໄຊຫຼ້າຊິໄປທັກທາຍສະບາຍດີທາງພໍ່ພຸດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ
ພີ່ນ້ອງ <laughs> ສະບາຍດີພໍ່ພຸດ. ເອົາຄັກໆເດີເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຸດຫຼຸມ ເອົາປະມານຈັກເຊັນຂຸດລົງນີ້?
40-50 ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ປະມານ 40-50 ເຊັນ. ພີ່ນ້ອງ ທາງແມ່ເພິ່ນຢູ່ຢູ່ບໍ່ເນາະ? ພີ່ນ້ອງ ໄປ ເຂົ້າໄປເບິ່ງຂ້າງໃນກ່ອນ.
ແດດເນາະ.
ທາງນ້ອງດາວເຮົາປະສົມປູນຢູ່ ນີ້ກໍໄດ້ເລີ່ມ. ໂອ້ ສະບາຍດີແມ່.
ໂອ້ຍ
ສະບາຍດີນ້ອງດາວ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍຕິໂຕ ມາກໍເລີ່ມປະສົມປູນເລີຍ.
ໂດຍ.
ໃສອັນນ້ອງຫຼ້າໂທມາຫານ້ອງຍືນວານນີ້ ຄິດວ່າແມ່ບໍ່ຢູ່ໄດ້ວານນີ້ນະ. ອີແມ່ວ່າເມືອບ້ານບໍ່ວານນີ້ນະ?
ເມືອບ້ານ.
ຫາກໍມາເຊົ້ານີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ມາວານນີ້.
ອໍ ເມືອແລ້ວກໍມາເລີຍ.
ມາ ບໍ່ໄດ້ນອນ ບໍ່ໄດ້ ຍາກ ລູກສາວຫຼ້ານອນຄົນດຽວ. ປ້າຜູ້ນີ້ນອນ.
ບ້ານນີ້ແມ່ໃນທາງໃດເນາະແມ່? ບ້ານ
ດົງເຫັນ.
ອໍ ດົງເຫັນພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເປັນບ້ານຂອງແມ່ເອງ ຕົວເອງບໍ່ ຫຼືວ່າ?
ບ້ານຂອງພໍ່ເອງ.
ອໍ ບ້ານຂອງຜົວ.
ໂດຍ.
ຂອງພໍ່ນ້ອງຍືນ.
ໂດຍ. ມາເບິ່ງນ້ຳຈົນເສົາກໍຊິຫັກແລ້ວ ຊິເອົາເຄື່ອງລົງຊີ້ດອກ.
ເສົາຊິຫັກ.
ເສົາຊິ ເຮືອນເພິ່ນຊິຫັກແລ້ວ ບໍ່ຂົນເຄື່ອງລົງ.
ມັນເປັນແນວໃດ ມັນດອກບໍ່?
ມັນດອກ ມັນຫຼາຍປີແລ້ວ.
นั่นไงทางพ่อน้องยืนเพิ่นไปทางไหนจ้ะเพิ่นบ่ได้อยู่บ่
พอน้องเงิน ไปขุดด้วงไม่ใช่เบ็ด สิไปซิดเบ็ด
อ๋อขุดด้วงไปสิเบ็ด
เลย
ได้บ่เพิ่นไปหาสิแต่ละเทื่อ
มือชื่อในมือเจ้าบรมานี่ค่อยแม่จนไปขาย
อ๋อสิเบ็ดนะ ได้หลายบ่ป่า
ได้หลาย
โอ้จนได้ขายเนาะ
ไปขาย
โอ้คักแล้วซะปลายังแม่ปลาขาวปลายังเนี่ย
ปลาขาวหมดปลาอันปลาขาวชำนี่ เพิ่นเอามา
กินข้าวแล้วบ่แม่มื้อนี้
ไม่เท่า
ถ้าไม่เฒ่าเพิ่นก็อยู่พี่บ่
อยู่พี่เลยได้นอนอยู่น้ำลูกเลยได้
โอ้ดีละดีละมาอยู่นำกัน ดีก็ปล่อยเพิ่นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยทำให้ตู้ก็ได้ ทำให้เฒ่าของน้องยืนเนาะ
โอ้ยหมดปัญญาเลย
ไดแห้งนะน้องดาวไอ้ไดน้ำแห้งเลยนะแล้วก็ตาดเลยพี่น้องเอ้ย
พอบ่
เสาก็ประมาณ4เสาพี่น้องเลย หาที่ได้ตั้งออกมาเพราะอะไรน้องดาวเด็กก่อน โดย ปิดก่อนเลยแม่น้ำ ไปกลับมาคือเก่าพี่น้องเลยทางเฮือนน้องยืนเฮาเนาะ กลับมาอีกรอบสองมานี่คือ สีเซ็ตเส้นเรียบร้อยพี่น้องเลย เป็นไม้เป็นหยังกา น้องหลาวบ่ได้ทายมันนะพี่น้องเลย โอ้งามคือกันเนาะใส่ไม้อันนี้ก็ได้พี่น้องเลย ตอกไม้ใส่อันไม้ดิ้วแล้วก็ทาสีเอางาม พี่น้องเลยสุดยอด
ข้อยก็ว่าข้อยจักดีกว่า
มียังพ่อพุด หาผ้าบ่
ผ้าดำเลย
เด้ผ้า <laughs> ยังได้เจอหากไม้บ่ โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ยพันเอาเลยนี่
อันนี้ก็ผ้าแต่นี่พูด
ผ้ากับผ้าพวกเขา
ผ้าตลอด
มันขนาดเพิ่นคุณลุงก็เจอหากไม้เลย ตัวทองเด้บ่มานคือหมู่บ่
รับตีทองชิวหวาน
ฮะ รับตัวทองสิบ่มานเป็นได้บาทนี่ โอ้ ตัวทองให้เจอใหญ่นี่พูดเลย สำแขนนี่ของเพิ่นน่ะหากไม้อ๋อสุดยอดเลยตัวทองรับตัวทองสิบ่มานพี่น้องเพิ่นว่าโอ้
ลงก็เห็น
เรียบร้อยเพิ่นพันคักๆบาทนี้ รับตัวทองสิบ่มาน โอ้
นี่ก็แม่น
เต็มเลย บ่แม่นเงาไม้เด้อบ่จักบัดนี้นะ
ฝากไม่เงาไม่
เออ
หนอกคามไม่นี่นะ
ยังบ่ตายเนาะยัง อันนั้นยังติดอยู่เด้อนี่พี่น้องนะ มันยังบ่เปื่อยเลย ยังไหม้แต่โดนแล้วก็ เพราะว่าฝนตกลงมา มันปงหากตลอด เผลอๆมันสิปงขึ้นมาอีกนี่ ใช้น้องสีทองคือไปใส่กรุ๊ป นอนลาคิดว่าของพวกคุณยังว่า ใหญ่เติบแบบว่าเบิ่งของน้องสีทองแห้งเต็กพี่น้องเอ้ย แห้งใหญ่ตัวนี้ ระดับสีทองสิบ่พอเพิ่นว่า <laughs> ขุดมาละพ่อเลย <laughs>
ยากระตก
ทางแม่เพิ่นก็ได้รอขึ้นเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้ รอขึ้นเฮือนงามเพิ่นพี่น้องเอ้ย จักสิแม่นมือใดเนาะ
แล้วมารถบ้านนี่มันกองที่ดินมัน
อ้าวเดี๋ยวทองจัดการ
ใคร สมทางมันเลยเพราะเขาไอ้ทาง
พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ยโอ้
ไอ้
ยค่อยๆเดี๋ยวทองค่อยๆค่อยๆเด้อ
อันนี้ที่ หมุนหมดรถใหญ่ก็หมุนคนก็เจ็บ
ปา ดตก
บริมาแล้ว
เออแต่มัน รถไต่ว่านะคนก็เจ็บ รถตัวเองไม่ใช่เราเอง
เอาเดี๋ยวทองผ่านผ่าน
รถใด
โอ้ว่าเป็นตาย้านก็ดอกพี่น้องเลย
รถตักเราไปทางใหม่นะ หมุนหมดเล่นน้องก็เตะน้องก็เตะ โทรเอาเมียไปเอาเมียมาเอาไปห้องหมอไว้ทันที
อ๋อต้องมีจากห้าตัวทองนี่ มีสองเลย ตัวทองเจอทองเด้งเลยพี่น้องเลย <laughs> เอาตัวทองจัดบาน พันต่อเลย ซับเอาได้ว่าตัวทอง หยาบเนาะผ้าพันเนาะพี่น้องเลย เอาแอด ปึ๊บ โอ้ตัวทองนี่ โชคดีขนาดเนาะตัวทองนี่โชคดีพี่น้องเลย <laughs> ที่ได้เจอหักไม้ <laughs> เบิ่งน้องตัวทอง เอาขึ้นหักไม้ก่อน
ไม่คือเช่นก็มะกอกขึ้นเอามะกอกมาต้มกินตอนเที่ยง
หืม
มะกอก
มะกอก เอามายังแม่มาต้ม
มาต้มทุกๆแล้วก็ต้มจะได้เจ้าหยามได้เลย
<laughs> แจ็คน้องหลาวบ่เคยกินพี่น้องเลยต้มมะกอก
โอ้ ยมันเลยแซ่
ຕົ້ມ ມະກອກ
ต้มมะกอก อันเด็กทหารนะมะกอก
ມະກໍ
มะกอก
ຄິດວ່າມະກອກ
มะกอกน้ำ
<laughs> ມະ ກອ ມະ ກໍ ໝາກລະກໍ ໝາກລະກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາກແຂງໆ ກັນບໍ່?
อืม
ນ້ອງຫຼ້າຄິດວ່າມະກອກ ມະກອກ ຄືວ່ານີ້ແຫຼະ.
มะกอก
ຈັບລະດັບພີ່ນ້ອງເອີຍ
มะกอก
ຄິດ
แล้วเจ้าคือโอ้คอยทุกทางเจ้านั่นก็นี่ต้องกินเบิด
ມາກະດຳເນີນຂຸດເຄິ່ງຂຸດຂຸມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແດດກຳລັງເລີ່ມອອກເນາະ. ສີທອງຍອມແພ້ແລ້ວບໍ່ນີ້ເນາະ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
มาเมื่อซะมาแล้วมากลับเมื่อ
กินเลย
ຂີ່ເລີຍ ຂີ່ເລີຍ.
บ่ตัวนั้นต่างหาก ตัวโซนเนี่ย โซนบางซ่อน เอาแต่ตามเตาเลยเป็นเหมือนกัน คุณจะมีต่างหาก
ຕົວນີ້ໃຫ້ເຮັດຕ່າງຫາກບໍ່? ກະເທີບລົງມາທາງແບບຄືທາງຫ້ອງນ້ຳນີ້ບໍ່ ຕົວນີ້? ສ່ວນ ທາງ
เออมือเดียวเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนสาวันตา
ໝູ່ດຽວ ອໍ ແບບວ່າເຮັດເປັນສອງຊັ້ນ
เลย
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງຄາສອງຊັ້ນ. ຕົວນີ້ແບບວ່າໂຕນລົງຕົວນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເສົາມັນຕ່ຳທາງນີ້ ທາງເຮືອນຄົວຫ້ອງນ້ຳນີ້ ແບບເຮືອນສາວວັນຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນເອື້ອຍວັນຕາເນາະ.
มันมัดบนกัน
ຈັກໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ทางພຸ້ນກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນນຳເພິ່ນເລີຍ ทางแม่วันตาก็ได้ ຈັກເພິ່ນຢູ່ຈັ່ງໃດ ຕັ້ງແຕ່ເຮັດເຮືອນໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວກໍໄປເລີຍ ທາງນີ້ກໍໄດ້ ບໍ່ວ່າງເນາະ ໄປຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
โอ้เฮ้ยสรุปเลย จะรถเจ้าบ่
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງານຊ່ວງນີ້ເຂົ້າມາຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສົມຊື່ກັບທີມງານສາຍຈວດອາລີລໍເນາະ ພໍ່ພຸດເນາະ.
พันใช่แล้ววะ
ງານຊ່ວງນີ້ເຂົ້າຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົມຊື່ກັບທີມງານສາຍຈວດອາລີນີ້ ຈວດພຸ້ນຈວດພີ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ໂດດພຸ້ນຈວດ ໂດດພຸ້ນໂດດພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງໃດກໍຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວ ນ້ອງຫຼ້າກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍໄດ້ ຈັກວ່າໃດພີ່ນ້ອງ ກໍມາເລັ່ງທາງນີ້ ກໍຍັງຂາດທາງພຸ້ນເນາະ. ກໍຢາກໄປເຮັດເບິດທຸກບ່ອນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ເຮົາວ່າ ເພາະວ່າທາງນີ້ກໍຢາກເຫັນມາໜ້ອຍຄົນກໍມັນເຮັດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຍໍເສົາບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂດຍກໍຢາກໃຫ້ມາເບິດຄົບທີມງານນັ້ນແຫຼະ ມາຍໍເສົາຊ່ອຍກັນແລ້ວ ແລ້ວກໍຈັ່ງແບ່ງກັບໄປພີ່ນ້ອງ ຖ້າທາງນີ້ຍັງບໍ່ແລ້ວກໍໄດ້. ປະທັງພຸ້ນປະທັງພີ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ งานเข้ามาหลายช่วงนี้เนาะ งานจักว่าเฮือนน้องเข็ม เฮือนอันน้องไอเดียเฮือนสาวโบพี่น้องน้องโบเนาะ พอพูดแห้งๆ พอพูดแข็งแห้งเอ๊บ
นี่
โอ้มันยังนะ
โอ้
<laughs> กับไฟตก <laughs> โอ้
ยาเพิ่นยาเพิ่น
ยาสูบตกบ่พ
ของเพิ่น
ี่น้องเอ้ย ซับแห้งโพดเนาะ
โอ้
อ้าว
ชื่อเด้อ
<laughs> อึ๊บ ใครอยู่ดินนอนเนาะ
ยามนี้ดินอ่อนเนาะ
ยำนี่ดินนอนพ่อยำแรงนี่พ่อแห้งพี่น้องเอ้ย
แม่
ตอนน้องหลามาฟังละหัวนะโอ้ย
แข็งบ่
ปาดโต
ยอด
สุดยอด
อ่อนได้
ขุดหลุมนี่นะ3 มื้อขุดหลุมละหัวนี่นะอย่างที่แล้วนะ
สามมือพวก
3 มื้อ คิดเอาในนั่นแหละ3 มื้อก็ยังเล่งอะเลียรอได้จังแล้วนะคันบอกปานนั้นมันบ่แล้วพี่น้องเลย
เด็กเนาะ
มันแข็งมาพูดเลย เสียมซื่อนี่ซับเข้าไปเนี่ยโอ้บ่ได้เลย บานเลย ปล่อยซอกเอาทะเลเล็กทะละน้อย ขุดแล้วแล้วก็ตั้งน้ำสูบน้ำมาแส่ตอนนั้นพี่น้องเลย ว่าใดมันก็ยังบ่ทันมี
สี่เช่นนึงได้ สี่เช่นนะ งั้นแหละครับ ประมาณ4 เซนคุณลงไป
ไว้สวยทองเอาซ่อนให้น้องดาวเนี่ย
ไม่เลิกแล้วว่าน้องดาว
อืม
บ่มันสิเอาเลิกกว่าตัวนั้นเลย
อืม
นี่มาจัดการตัวนี้เลยก็ได้
ตัวนี้เอาตัวอย่างหนึ่ง
ตัวนี้ก็พูดบ่พอพูด
ไป
ตัวนี้วัดปูนนี่
พูดแล้ว
อ๋อพ่อก็น้องดาวตัวนั้นนี่มาขุดตัวนี้ตัวมันแข็งแห้งนี่
แปลงแล้ว แปลงมันได้ก่อนนะ
<laughs> แปลงยังมาทันได้บ่
มันทันได้อยู่มาขุดตัวนี้ได้
อ๋อแปลงให้มันได้ก่อนเนาะ
เห็นไหมตัดก่อน
บ่ยากตอนนั้น อันนั้นห้ามไม่อยู่เดี๋ยว
โอ้ขอบคุณนี่ไวพี่น้องเลย จุบจุบลงไปพู
น้องแปลงเองไอ้เอ้ย เบรกสิพุทธ
เบรก <laughs> เพิ่นญาตินะเนาะญาติจบก็พูด
แต่งมัน
โอ้จบแต่ง
คุณหาเนาะ หาคบหาเครียด
คนหน้าหากบหาเครียด คักเยอะแล้วเนาะ
ใครเด้อถือดินอ่อน
<laughs> ตอนมาฟังละหัวแล้วเนาะแม่โคตรแข็ง
คอยว่าแข็งนะ
เอามาเบิ่งตัวทองออกกับตอไม้ไม้หากไม้พี่น้องได้แล้วว่าทั้งหมดยังพันปุ่งปุ่งอยู่ เบิ่งยังบ่แล้วยังบ่ออกจัก เพิ่นว่ารับถือทองสิบ่พอเรียบร้อยเพิ่นให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ โอ้พี่น้องเอ้ย บักใหญ่หนึงเบิดแล้วบ่บาดนี่
โน้
อันนี้บ่ไม้นะ
นี่แหละ
<laughs>
มันไปต่อทางดับ
พอบ่ทำไม
เออเลิกชำนี้พอขุดดินนั่นออกก็ได้ ถ้าพอมากันว่าแทกว่ายังบ่ได้ก็สิขุดลงอีก
แม่นถ้าเพิ่นมาตรวจสอบก่อน ถ้ามันยังบ่ได้บ่คักบ่แน่ก็ ขุดลงอีกพี่น้องเอ้ย สำหรับน้องหลาว่าได้แล้วมันเลิกเติบแล้ว บ่แม่น
เอาซ่อนมาให้เลย
30-40% พี่น้องเอ้ยประมาณพุ่นแหละฝังความเลิกของมัน พี่น้องเอ้ย ตัวนี้แหละคือแม่น หลุมจุดเด่นพี่น้องเอ้ยบอลตัวเองผสมปูนเลย พ่อบอลตัวเองผสมปูนเลยพี่น้อง <laughs> บอลอ่างปูนเนาะมันก็จะแข็งๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเสือทองจัดการเลย
ป้าเขาแม่ชื่อเลขว่ามันชื่อถูกเด้
เบิ่ง โอ้ย
มาจัดการออกมาหาจัดการเองก็ได้
พันวาน พันเห็นเจ้าว่าเจ้าเอาเงินให้ข่อยอันนี้จะเรียนนะคะอันนี้จะไป500
เร็วพี่
500ว่ะ
โอ้ย
คือโลกว่านี่บ่
จัดการเสือทองเอาดู ได้บ่ มีแต่ปูนครับพี่น้องเอ้ย
พอจะนั่งให้แล้วมึง
ขาบปูนเก่า ตับ
ดาวเจ้า
จ้า
อ๋อมันบางก็วันนี้
ว่าน้องที่ท้องนางไห้ยันปูนแล้วสินางไห้ที่ท้องนั่นแหละ
<laughs>
ก็นั่งให้นะ
โอ้
ขึ้นบนแผนเลย
ไป
เขาก็จะแพงนะลูกเอ้ย แต่ก็เขาว่าแต่แม่นึ่งข้าวอ่อนให้กิน
เอาเสือทองต่อเลยพี่น้องเลย
นี่จอยดิ
โอ้ ใครกับเสือทองอันเจอไหม <laughs> มันยังมันบุน้ำจับอันนี้เนาะ
เออเราจับได้ลูกเอ้ย
<laughs> อันกระตอไม้กับบวนปูนในตัวได้ดีเสือทอง <laughs>
อยากเข้ากัน
พอกันบ่
โอ้ย
<laughs> แต่น้องหลาว่าตัวนี้ได้หนักกว่าผู้
ก็ไม่เลย
ซับบ่เข้าเลยตัวนี้นะ
นี่แหละคือพิษเนาะ
เอาวิเลยคือวิตัวนี้ซับบ่เข้าเลยตัวนี้นะ
เชือกเชือกเปียกเปียก
ออกเสือกก่อน
ถามมังกรว่าปูนมันนั่งเหนียวบ่
ว่าคือว่า
ซับจนไม่อยากเข้าเลยพี่น้องเลยแข็งกึ่งกึ่งอยู่
เขาไปเอาอันนั้นมาคืนนี่เขาไปพูดอาหารนี่ ຂຸດເອົາໃຫ້ເພິ່ນຂີ່ໄຟຟ້າ. ເປັນເງິນຫຍັງນະ ເຂົາວ່າ
ໄດ້ບໍ່ສາຍທອງ?
ໄດ້ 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 ງ່າຍໆ
ໄດ້ຢູ່ເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ພໍ້ບ່ອນມັນແຂງຊື່ໆດອກນ້ອງດາວເອີຍ ເພິ່ນກໍເລີຍມັນງ່າຍ <laughs> ບໍ່ແຂງກໍເຕີບໜຶ່ງຢູ່ນ້ອງດາວອັນນີ້. ໂອ້
ມັນມີຈັກຊັ້ນເນາະ.
ໂດຍ <laughs> ໂອ້ ຕົວນີ້ແຮງແຂງຫວ່າ ວົນໆໃຫຍ່ນີ້.
ຂອບດີບໍ່? ແຂງມາ.
ເອີ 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 ສັດເຂົ້າໄປ ໝູນໄປເລີຍ ສິບຈົກ. ເອີ
ໜຶ່ງ
ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ໂອ້ ໂທ້ <laughs> ຈົນຮອດ 10 ເນາະ ຢ່າງດຽວນີ້ ເພິ່ນນັບຊິເລີຍນະນ້ອງດາວເອີຍ 10 ບາດ ເພິ່ນວ່າ ກະໃຫ້ກະໄວ້ນະ ຮຽບຮ້ອຍນະ ຈອດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕ ສາຍທອງເຮັດລະ ເບິ່ນຂະໜາດ.
ເອີຍ ນັ່ງແລ້ວກໍນອນ ເອີຍ ນອນແລ້ວກໍໄຫ້.
ແມ່ນໄດ້ສາຍທອງ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ບາດນີ້ ປິດພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ບ່ອນແຂງ. ອັນນີ້ເພິ່ນວ່າກອບນອກນຸ້ມໃນ ສາຍທອງເອີຍ <laughs> ກອບນອກນຸ້ມໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs>
ທາງໃນມັນນຸ້ມໆໄດ້ບັດນີ້ເນາະ ມັນອ່ອນດິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງເທິງລະແຂງ ເພາະວ່າປູນເດ້ ກອບນອກນຸ້ມໃນເພິ່ນເອີ້ນວ່າ. ໂດຍ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍນ້ອງເສຍຫຼາຍຈະຂໍຈົບລົງໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ໄວ້ຕໍ່ EP ຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະຂໍລາພີ່ລານ້ອງໄປພຽງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຂໍບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໂດຍທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມຄລິບຂອງນ້ອງໄຊຫຼ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍນ້ອງໄຊຫຼ້າຈະຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ. ໂດຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.